ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ วันนี้ยายก็มาหาเห็ดปวกเนาะ ตามสวนยางค่ะ แต่ก็ไม่เห็นเห็ดปวกสักดอก อืม ปกตินะยายก็ เห็นอยู่นะ แต่มาวันนี้ไม่เห็น มันไปออกแถวใดเด้เนาะ อยากฮู้เด้ มันไปออกห้วยบางทรายพุ่นบ่ ห้วยบางทรายก็คงไม่ออกหรอกฝนตกปานนั่น มันเคยออกแถวนี้แหละในยายเคยได้แถวนี้ ผู้ ยายไปฮอดพุ่นอ่ะ มันคงยังไม่ออกบ่ ไม่จังใดเนาะ ปกติแถวนี้ก็ออก กลัวฝนจะตกหำรถสกูตเตอร์คอยก็ปานนั่น หาดูแล้วบ่เห็นมี ค่อยก็คัดกระยางมาอยู่ไหม ปกติแถวนี้แหละ ยายหา มันก็จะออกแถว นะ มันจะไปออกตรงไหนวะ อืม อืม มันจะออกเป็นแผ่นๆเลยนะถ้ามันออก แถวนี้แหละ ยายเคยได้ มันคงยังไม่ออกบ่ ดูแดดแดดคุณบ่มันถึงจะออกเนาะ ฝนนี่ก็ตกดีดีว่ะ สมัยก่อนสวนคุณกิ๊ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ โอเคค่ะมันบ่ออกค่ะ ค่อยหาเบิดแล้ว ตรงไหน น้ำฝนตกมาข้าวงาม ใส่ปุ๋ยแล้ว ฝนก็ตกจังเลย ถ้าไม่เห็นอยู่ในกระด้งเขาก็ไม่กระตือรือร้นดอกหน้าคุณยายก็ได้ อ่าเนาะมา หาตามสวนยางมันบ่ออก จะออกเป็นบางส่วนมาบางส่วนเปล่าเนาะ แสดงว่ามันยังไม่ออกหมดเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันต้องเดด มันถึงจะออกเยอะเนาะ อืมออกแค่นี้ โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวยาย เดินทางก่อน โอ้เมื่อฝนมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง อดีตที่แล้วค่ะ ตอนที่ยายเป็นสหายนะคะเส้นทางนี้ค่ะ ยายก็ลัดลงมานี่ค่ะ อันนี้ภูผาแอกเนาะ ยายก็ลัดลงมา อา อยู่ไร่นาประชาชนมาพบปะเขาแถวนี้เด้อ อดีตค่ะอดีตคือขาตั๊กแตนนะคะ <laughs> โอเคค่ะ โอ้ยงัวผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เลี้ยงงัวบ่ โอ้วันนี้ได้เป็นเลี้ยงงัวเนาะ ฮะ เฮ็ดเวียกอีช่าง ผูกผูกไว้นี่เลย ให้มันกินหญ้าเด้ วัว วัวพ่อผู้ใหญ่เอามาผูกไว้อยู่ที่โรงเรียนเพราะว่าหญ้าอยู่โรงเรียนมันรกค่ะ ผูกโลดให้วัวกิน มันจะได้ไม่ต้องรก โอ้ ตายแล้ว หมดงาม โอ้ย หาเรื่องบ่นี่ หาเรื่องให้มด ให้มดกิน ตามแข้งตามขา งึดหลาย พ่อผู้ใหญ่ทำ ทำงาน เลี้ยงงัวได้มื่อนี้แม่ผู้ใหญ่เข้าเมือง นั่นภูเหล็กไฟค่ะ แม่ผู้ใหญ่มาหรือยัง นี่ภูเหล็กไฟค่ะ โอ้ นี่ภูผาแอก ต้องหญ้าลก ลื่น น้ำไหล ทำอะไรแกงหน่อไม้บ่ แกงไก่ใส่ผักชี บ่ ป้าเขาบอกเห็ดปวกออกไปหาแม่ อยู่สวนยาง อยู่ตามสวนยางเด้ โอเคค่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ ตะไคร้ให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย